สวัสดีครับเพื่อนๆ จากบทเรียนที่ผมไปรับลูกชายมานะครับ ก็ให้ข้อคิดผม สามข้อนะครับ คือข้อคิดแรกคือ การกระทำรุนแรงในครอบครัวนะครับ ที่ผู้ใหญ่กระทำกับเด็กนะครับ สอง คนที่ป่วยนะครับ ทางจิตเนี่ยเยอะมากนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย ถึงจะมี เงินทองอะไร ฐานะที่ดีแล้วก็ยัง ป่วยทางจิตอยู่นะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็นการกระทำรุนแรงกับเด็ก เพราะว่า พวกเลเวลต่ำๆ จิตใจต่ำ ไอ้จิตใจที่เลเวลต่ำเนี่ยนะครับ มักจะชอบทำให้คนอื่นเนี่ย เครียดไปด้วย สอง ชอบล้ำ ล้ำสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ ชอบทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สบายใจเนี่ย เนี่ยคือคนที่ไม่ค่อยสบายเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้เยอะเลย เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะตั้งใจที่จะทำให้ คนเหล่านี้ ได้หายหรือดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันมีหลายประการนะครับที่จะช่วยคนพวกนี้ได้ แล้วก็อีกข้อคิดหนึ่งที่ทำให้ผม สะท้อนว่าผม ให้ข้อคิดผมก็คือ ผมอยากจะช่วยเด็กๆที่อยู่ในครอบครัวที่มีความรุนแรงอย่างนี้โดย อาจจะหามูลนิธิอะไรเพื่อ มอบเงินช่วยให้เด็กให้ที่เขามีคนที่มีทำหน้าที่นี้ ได้เข้าถึงเด็กในกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับ นี่คือข้อคิดของผมเนี่ย แต่ที่ข้อหลักของผมเลย ผมจะต้อง ทำให้คน ที่ไม่สบายเนี่ย ทางจิตเนี่ย ให้หายหรือดีขึ้น มีหลายทางเลยครับ มีการทั้ง การนั่งสมาธิ การ จูน การคิดบวก การกิจวัตรประจำวันเนี่ย มันทำได้นะครับ มันหายได้ แต่เราต้องรู้ตัวก่อนแล้วเราก็ต้องปรับตัวให้ได้นะครับ คนส่วนมากที่เป็นเนี่ย ไม่รู้ตัว ปรับตัวก็ไม่ได้ คิดว่าตัวเองทำถูก ความคิดของตัวเองชอบหาพวกนะครับ คนคิดลบหรือเลเวลต่างๆเนี่ยชอบหาพวกให้คนอื่นเนี่ยคอยตามตัวเอง แล้วก็คิดไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยครับ นี่คือ สิ่งที่ผมเจอมาคนประเภทนี้นะครับ ก็อยากฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ติดตามช่องผมเอาไว้นะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับ พลังงานที่ดีพลังงานบวกนะครับ พระสมเด็จ เป็นพลังงานที่สามนะครับ ก็กด Subscribe กดติดตามได้เลยนะครับ องค์นี้ พระสมเด็จองค์ดำนะครับ องค์ดำเนี่ย มีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งเลยข้อแรกเลย คือการสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ สีดำเนี่ยคือการสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปทันทีเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรก่อนเลย อย่างอื่นนี่ก็คือเป็นมวลสารพิเศษทั้งนั้นนะครับ อุดมสมบูรณ์ทั้งนั้นแต่ว่าสิ่งแรกเลยก็คือสีดำเนี่ยการสะท้อนออกไป เหมือนที่เรากางร่มเห็นไหมครับเพื่อนๆทำไมเขาใช้ร่มสีดำ เพราะสีดำนี่คือสะท้อนแสงออกไปทันทีเลยครับจะไม่ร้อนสีอื่นนี่จะร้อนนะครับ แต่ถ้าสีดำนี่สะท้อนออกทันทีเลยครับความร้อนจะไม่โดนเราด้วยแสงก็จะไม่โดนนะครับก็เปรียบกับพระสมเด็จองค์ดำเนี่ยเหมือนกันสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปทันทีเลยครับ นี่คือคุณสมบัติข้อแรกของพระสมเด็จสีดำนะครับ ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามว่าผมนี้ก็อาจจะมี ให้ดูพระแล้วก็อาจจะชวนเพื่อนนั่งสมาธิสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คอยติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ